มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
60 Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Kia EV5 นะฮะ รุ่นตัวนี้เป็น Long Range ก็ต้องขอบอกว่าระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep Assist รวมถึงระบบความปลอดภัยคันนี้เนี่ยค่อนข้างจัดเต็มอยู่พอสมควรนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control กับ Lane Keep Assist ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะให้มาเกือบทุกรุ่นหรือเปล่า ยกเว้นน่าจะรุ่น Light นะไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้อง คือใจจริงเนี่ย การที่มีระบบพวกนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นป้องกันก่อนการชน Blind Spot นะครับ Adaptive Cruise Control Lane Centering นะครับผมหรือว่า Rear Cross Traffic Alert เนี่ย ผมว่ามันมีประโยชน์ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าเจ้า Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering ของ Kia EV5 เนี่ยจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยการ control ของตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนี้ทั้งหมดนะฮะ ปุ่มบนที่เป็นรูปรถแล้วก็เป็นรูปไมล์ก็คือการเปิดระบบนั่นเองครับ นี่เปิดแล้วนะครับ ข้างล่างที่เป็นรูปรถแล้วก็รูปขีดๆก็คือระยะห่างจากคันข้างหน้านะฮะ สามารถปรับได้สูงสุดถึง 4 ระดับด้วยกัน ตรงกลางฮะก็คือจะเป็นดันขึ้น 1 ที ดันลง 1 ที จะเป็นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเหยียบคันเร่งอยู่แล้วเราดัน 1 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นความเร็วณปัจจุบันที่เรากำลังขับขี่อยู่ตอนนั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยกคันเร่งออก แล้วก็ดันดูดันขึ้นดันลงอย่างเงี้ยมันจะเป็นการลดและเพิ่มทีละ1นะฮะ แต่ถ้าเราดันค้างล่ะ มันจะเป็นการเพิ่มทีละ 10 นั่นเองครับ แล้วก็มันจะเป็นถ้าเพื่อนๆกดลงไปตรงๆเนี่ยมันเป็นปุ่ม cancel ชั่วคราว แล้วก็ปุ่มรีกลับมาใช้เหมือนเดิมนะฮะ มากกว่านั้นครับก็คือรูปพวงมาลัยแล้วก็รูปเส้นเลนตรงนี้ครับ เป็น ระบบ Lane Centering ที่สามารถใช้ได้แม้กระทั่งเราไม่ได้อยู่ในโหมดของตัว Adaptive Cruise Control ด้วยครับผมเราลองปิดระบบก่อนปุ๊บ แล้วเราเปิดตัว Lane Centering ปึ๊บนี่พวงมาลัยขึ้นสีเขียวครับ ขึ้นไวมาก คือตัวกล้อง ADAS ของเขาเนี่ยมันจะจับเจอเส้นครับ ในกรณีที่ตัว Lane Centering ทำงานนะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ จุดหยุดนิ่งเลยก็ว่าได้ ในกรณีที่เลนชัดเจนนะ ผมต้องบอกก่อน ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control หรือว่า Lane Keep Assist
In 600 meters,
Lane Centering พวกนี้เนี่ ย
continue straight.
มันใช้ได้ตั้งแต่จุดหยุดนิ่งเลย แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดบางประการครับ ถ้าตัวรถรู้สึกว่า มันใกล้ระยะจนเกินไป เขาก็จะไม่ทำงานให้เราก็มีนะครับ
Continue straight.
ตัว Lane Centering เนี่ยเห็นป่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเปิดไฟเลี้ยวปึ๊บ ตัว Lane Centering จะยกเลิกชั่วคราวพอกลับมาในช่องจราจรแล้วเนี่ยเห็นป่ะเขา control ให้ผมตามอัตโนมัติเลยคือถ้าขึ้นพวงมาลัยสีเขียวในหน้าจอเนี่ยระบบทำงานเต็มรูปแบบก็คือเฉพาะตัว Lane Centering นะเพราะว่าเราลองใน พื้นที่ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ลองดูว่า ถ้าเราขับไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้การควบคุมของ Lane Centering ในโหมดปกติที่ยังไม่ได้เข้า Adaptive Cruise Control เนี่ยจะเป็นอย่างไรนี่ก็เห็นไหมทำงานง่ายนะครับและใช้ได้จริงแต่ว่าเราก็พยายาม ช่วยเขา control นะเพราะว่าในบางจังหวะที่เรามาเร็วมากกว่าปกตินะฮะ Lane Centering มันอาจจะงงก็มีนะ ผมต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็นี่เนี่ยเห็นป่ะเลนเขาช่วยผม control อยู่แบบนี้เห็นนะ ทำงานสะดวกรวดเร็วนะครับใช้งานง่ายไม่งอแงอะไร นะครับ Blind Spot ชัดเจนเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ เปิด Adaptive ปึ๊บ เดี๋ยวนะทำไมเรามาอยู่กันเดี๋ยว <laughs> โอเคให้เขาไปก่อนเรา follow คันข้างหน้าลอง Adaptive นะฮะ คือตอนนี้ผมเปิด Adaptive แหละ มันจะขึ้นรถคันข้างหน้ากับรถเราเป็นกระพริบกระพริบในกรณีที่เรายังใช้คันเร่งอยู่นะฮะแต่ถ้าเราลองปล่อยคันเร่งก็จะเป็นสีขาวค้างไว้รูปรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากเห็นค่าของตัวรถเนี่ยที่มันอ่านเจอคันข้างหน้าเป็นอย่างไรให้เพื่อนๆกดรูปกระดาษซ้อนกันเนี่ยมันจะเจอคันข้างหน้า นะครับ blind spot เอ่ยอะไรเอ่ยทำงานแจ้งเตือนทั้งหมดระยะห่างจากรถข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับบอกในหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนั่นเองครับ ถือว่าทำงานดีแล้วก็โอเคทำงานไวอยู่พอสมควรนะครับ นี่ เราลอง ดันค้างไป ถ้า เรา เดี๋ยวผมลองก่อนในกรณีที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยพวงมาลัยนานแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆค่ายมันก็มีบ้างแหละว่า ยกเลิกคำสั่งนะครับของตัว Lane Centering ทิ้งแต่ Adaptive ยังคงทำงานอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับขึ้นแจ้งเตือนแล้วเป็นสีเหลืองนะฮะ นี่เห็นปะ control ให้ผมหมดเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ดูซิจะงอแงเปล่าเจอโค้งตัว S แบบนี้นะ <laughs> นี่เห็นไหมอันเนี้ยพอโค้งเยอะๆนะครับเขาก็มีแถบ้างเอาใหม่เมื่อกี้ขึ้นแจ้งเตือนพวงมาลัยสีแดงแล้วนะ คือเราพอเราวิ่งบนเขาเนี่ย <laughs> มันไอ้นี่เยอะอะมันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันโค้งเยอะครับ ตัวกล้องมันอาจจะมีรัศมีที่ อ่านแล้ว ไม่ทันกับความเร็วนะตอนนั้นก็มีนะฮะ เดี๋ยวนะ ขอลองเส้นตรงๆนิดนึงว่าตัวระบบเนี่ยมันจะ ทำงานถึงขนาดไหนนะ แต่มันเมื่อกี้มันแจ้งเตือนนานนะ กว่าจะขึ้นสี กว่าจะขึ้นพวงมาลัยสีแดงนะฮะ โอเค คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังคงเลี้ยงคันเร่งอยู่เมื่อกี้เขาก็จะไม่ได้กลับไปเป็นความเร็วที่เราเซตไว้นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง รูปแบบที่ผมเพิ่งเคยเจอในรถยนต์ ที่มีระบบ Adaptive นะครับ โดยปกติเนี่ยเราใช้ คันเร่งเลี้ยงความเร็วมักจะไปยังความเร็วที่เราเซตไว้ แต่คันนี้ไม่ใช่ครับ มันจะขึ้นการกระพริบแล้วก็เป็นความเร็วที่เรากำลังขับขี่นะตอนนั้นที่เราใช้เท้าเลี้ยงไว้นะฮะ แจ้งเตือนแล้วเป็นพวงมาลัยสีเหลือง ดูซิ จะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่เป็นพวงมาลัยสีแดงนะฮะ มีการแจ้งเตือน โชคดีหน่อยทางยาว <laughs> เราได้รู้นะครับว่าตัวรถมันจะทำงานอย่างไร โอ้ แจ้งเตือนนานอยู่พอสมควรนะ
In 800 meters, continue straight.
เพื่อนๆเห็นไหม รถมันแถออกไปครับ เพราะว่าระบบ Lane Following โดนยกเลิกการทำงานครับ แล้วก็ Adaptive ยังคงทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมบอกว่า ระบบความปลอดภัยเขาจัดเต็มแล้ว แต่มันยังขาดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือการที่ ถ้าคนหมดสติแล้วดันใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็
Continue straight.
Lane Keep Assist อยู่ แล้วถ้าปลายทางระบบยกเลิก Lane Centering ยกเลิก <laughs> แล้ว Adaptive มันยังทำงานอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็อยากให้เขาพัฒนาตรงนี้อีกสักนิดนึง มันก็น่าจะเกือบ full แล้วนะ แล้วก็คันนี้อาจจะยังขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ ตัวระบบ SOS
In 600 meters,
นะครับ ที่เป็นการ
continue straight.
ช่วยเหลือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเพราะว่ามันจะมีอยู่ 3-4 แบรนด์ครับที่ผมเคยทดสอบมาในกรณีที่เราปล่อยพวงมาลัยนานนะครับ เขาโทรออก SOS ให้ผมเลยนะ รวมทั้งเขาจอด นิ่งสนิทนะครับ เข้าเกียร์ P แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินให้ผมด้วยซ้ำนะฮะ
Continue straight.
เนี่ยแหละ ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้แหละ ถือว่าระบบนี้เนี่ยที่เขาใส่มาในเจ้า Kia EV5 ทำได้ค่อนข้างดีครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ลองนิดนึงก็คือ เขาจะให้เราใช้แป้น Paddle Shift หรือเปล่า ไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมก็คือเราอยู่ในระบบ เขาจะไม่ยอมให้เราทำ Paddle Shift เลย อะไรเลยทั้งสิ้น เพราะว่ามันเข้าสู่โหมดกับตัว Regen Auto นั่นเองครับผมก็คือใช้ตัวกล้องเนี่ยคำนวณว่าตัวรถควรที่จะคืนค่าพลังงานอย่างไรนะฮะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราเหลือทดสอบตัวรถกับ รีวิวนู่นนี่เล็กๆน้อยๆกันว่าเป็นอย่างไรนะ